บทที่ 47 กษัตรี หลวงพ่อเจ้าขา ลูกจะมาขอเข้ากรรมฐานแก้กรรมเจ้าค่ะ สตรีร่างสูงใหญ่ดุจบุรุษนักรบโบราณกราบเรียนท่านพระครู แก้กรรมอะไรหนูไปทำกรรมอะไรไว้ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงถาม ไม่ทราบเจ้าค่ะลูกไปดูหมอดูมาหมอดูบอกว่าลูกมีเวรมีกรรมติดมาแต่ชาติปางก่อน ต้องแก้กรรมด้วยกรรมฐานเจ้าค่ะ แล้วหมอดูเขาบอกให้มาวัดนี้หรือ ไม่ได้บอกเจ้าค่ะแต่เพื่อนของลูกที่เป็นลูกสาวหลวงพ่อเขาแนะนำมาเจ้าค่ะเขาชื่อต้นหลิวลูกเรียนปริญญาโทรุ่นเดียวกับเขาเจ้าค่ะ ท่านพระครูใช้เห็นหนอ ตรวจสอบกรรมของหล่อน แล้วจึงพูดขึ้นว่า หลวงพ่อตรวจสอบดูแล้วไม่ใช่กรรมแต่ชาติปางก่อนอย่างที่หมอดูบอกหรอกเป็นกรรมในชาตินี้นี่แหละหนูทำไว้สมัยเป็นเด็กลองนึกดูซิว่าทำกรรมอะไรไว้ ลูกจำไม่ได้หรอกเจ้าค่ะรู้แต่ว่าลูกมีเวรมีกรรมพอหน้าแล้งทีไรลูกรู้สึกอึดอัดในท้องจนหายใจไม่ออกแล้วก็เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อกินอะไรไม่ได้ ไปหาหมอหมอตรวจเสร็จก็บอกว่าไม่มีอะไรผิดปกติ ไปตรวจกับหมอคนอื่นๆผลก็ออกมาเหมือนเหมือนกันคือหมอทุกคนจะบอกว่าไม่มีอะไรผิดปกติ ครั้งหลังสุดหมอเขาคงจะรำคาญเลยให้ยาระงับประสาทลูกมาหาว่าลูกกังวลจนเกินเหตุ ลูกถึงต้องมาขอเข้ากรรมฐานเพื่อแก้เวรแก้กรรม มันจะต้องเป็นเวรเป็นกรรมอะไรสักอย่าง หลวงพ่อต้องช่วยลูกนะเจ้าคะ หล่อนลงท้ายด้วยการขอร้องแกบังคับให้ท่านพระครูช่วยเหลือ เท่าที่เล่ามาหลวงพ่อจะสรุปให้ฟังสั้นๆว่าที่หมอเข้าตรวจไม่พบความผิดปกติเพราะโรคกรรมไม่มีหมอที่ไหนรักษาได้หนูเป็นคนทำกรรมก็ต้องแก้กรรมด้วยตัวของหนูเอง การมาเข้ากรรมฐานเป็นวิธีที่ถูกต้อง เอาละทีนี้หลวงพ่อจะลองวินิจฉัยอาการป่วยของหนูโดยไม่ต้องตรวจแบบหมอเพราะหลวงพ่อไม่ได้เป็นหมอ หลวงพ่อจะใช้อะไรตรวจเจ้าคะ เพื่อนร่วมชั้นของนางสาวต้นหลิวถาม ท่านพระครูตอบสั้นๆว่า ใช้กรรมฐาน กรรมฐานใช้ตรวจโรคได้ด้วยหรือเจ้าคะ ได้สิ เอาละหลวงพ่อจะใช้กรรมฐานตรวจและวินิจฉัยโรคให้หนู หนูมีอาการอย่างนี้เฉพาะตอนหน้าแล้งใช่ไหม ยังไม่ต้องตอบหลวงพ่อก็ได้ พอเข้าหน้าฝนอาการนี้ก็หายไป พอถึงหน้าแล้งก็มีอาการอย่างนี้อีก อาการดังกล่าวนี้เป็นมาตั้งแต่อยู่ชั้นมัธยม กระทั่งแต่งงานมีลูก3 คน ลูกสาว2 ลูกชาย1 หนูเป็นอาจารย์อยู่กรุงเทพ กำลังเรียนต่อปริญญาโทที่จุฬา สาเหตุที่มาเข้ากรรมฐานไม่ใช่จะมาแก้กรรมอย่างเดียว แต่มาเพราะอยากได้เกรด4 หนูได้เกรด 3.8 แต่มีเพื่อนที่เรียนด้วยกันได้เกรด4อยู่2 คน หนูก็เลยถามเขาว่าทำอย่างไรถึงได้เกรด4 สองคนนี้เขาก็ตอบเหมือนกันว่าเขาทำกรรมฐาน หนูก็เลยกะว่าจะยิงปืนนัดเดียวได้นก2 ตัว จึงมาเข้ากรรมฐาน เพื่อที่จะได้แก้กรรมจากอาการป่วยด้วย และหวังจะได้เกรด4เหมือนเพื่อนอีก2 คนด้วย หลวงพ่อขอทำนายว่า ถ้าหนูปฏิบัติอย่างตั้งใจ จะได้อานิสงส์ทั้งสองประการดังที่คาดหวัง เอาละที่หลวงพ่อพูดมานี้ผิดถูกประการใด ลองว่ามาสิ อาจารย์ลูกสามวัย33ถึงกับอ้าปากค้าง เมื่อได้ฟังท่านพระครูพูดถึงเรื่องของหล่อน ซึ่งถูกต้องตามเป็นจริงทุกประการ ไม่มีอะไรผิดเพี้ยนแม้แต่นิดเดียว พระอรหันต์ หลวงพ่อเป็นพระอรหันต์ หล่อนพูดเสียงค่อนข้างดัง อย่าพูดอย่างนั้นจะเป็นบาปเป็นกรรมเปล่าๆ หนูยังเป็นปุถุชน จะมารู้ได้อย่างไรว่าหลวงพ่อเป็นพระอรหันต์ แต่เอาเถอะ หลวงพ่อรับรองว่าการที่หนูมาเข้ากรรมฐานในครั้งนี้ จะหายจากโรค ทั้งโรคกายและโรคใจ อาการอึดอัดในท้อง ทานอะไรไม่ได้ ทั้งที่หิวใจแทบขาดนั้น เป็นกรรมที่หนูทำไว้สมัยที่เรียนชั้นประถม พอเรียนมัธยม กรรมก็เริ่มให้ผลมาตั้งแต่บัดนั้นถึงบัดนี้ ส่วนโรคใจก็คือ ลึกๆหนูอิจฉาเพื่อนที่เขาเรียนเก่งกว่า แต่การอิจฉาแบบนี้เป็นเรื่องดี เพราะทำให้เราคิดที่จะพัฒนาตัวเอง ไม่ถือเป็นบาป ถ้าริษยาถึงจะเป็นบาป เอาละทีนี้หนูนึกออกหรือยังว่าสมัยที่เรียนชั้นประถม ได้ทำกรรมอะไรไว้ ทำต่อเนื่องกันตั้ง5-6 ปี พอเรียนชั้นมัธยมถึงได้เลิกทำ แล้วกรรมก็เริ่มให้ผลมาตั้งแต่บัดนั้น แปลว่าถ้าลูกยังไม่เลิก กรรมก็ยังไม่ตาม อย่างนั้นหรือเจ้าคะ ถามอย่างสงสัย ท่านพระครูเองก็สงสัยเช่นกัน ว่าเหตุใดหล่อนจึงแทนตัวเองว่าลูกแทนที่จะเป็นหนูหรือดิฉัน เหมือนที่สตรีอื่นๆพูดกัน อีกประการหนึ่ง ทำไมหล่อนจึงพูดเจ้าคะเจ้าขา ราวกับว่ากำลังเล่นลิเกอยู่ฉะนั้น วิธีที่จะขจัดความสงสัยจำเป็นต้องใช้เห็นหนอ ท่านกำหนดจิตบริกรรมเห็นหนอในใจและแล้วก็ย้อนกลับเข้าไปสู่อดีตอันยาวไกล ก่อนสมัยสุโขทัยเป็นราชธานี มีเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งอยู่ทางตอนเหนือของอาณาจักรสุโขทัย ท่านเป็นกษัตริย์ครองเมืองมีพระโอรสหนึ่งพระธิดาหนึ่ง สตรีที่นั่งอยู่เบื้องหน้าท่านคือพระธิดาเมื่อครั้งกระนั้น พระนางรบเก่งและตามเสด็จพระราชบิดาไปในสงครามทุกครั้งขณะที่พระโอรสหลบเลี่ยง ก่อนสวรรคตพระองค์ทรงสละราชสมบัติและทรงแต่งตั้งให้พระธิดาเป็นกษัตรีครองเมืองแทน พระโอรสกริ้วถึงกับประกาศออกมาว่าจะไม่ขอเกิดร่วมแผ่นดินกับพระราชบิดาอีก บัดนี้พระโอรสมาเกิดเป็นลูกสาวชาวจีนที่ประเทศสิงคโปร์ อีก5 ปีข้างหน้าหล่อนจะต้องมาบวชชีและช่วยท่านสอนกรรมฐานให้ชาวต่างประเทศ ส่วนสตรีที่นั่งอยู่เบื้องหน้าท่าน หลังจากเข้ากรรมฐานใช้หนี้ประบูแล้วยังจะต้องมีกรรมให้ชดใช้ต่อไปอีกเพราะได้ทำกรรมหนักหนาสาหัสไว้กับนางสนมคนสนิท แม้จะเป็นกษัตรีผู้เก่งกล้าหากก็ดื้อรั้นไม่เชื่อฟังผู้ใด ทั้งยังมีใจโหดเหี้ยมฆ่าสนมคนสนิทให้ตายอย่างทรมานด้วยความผิดเพียงเล็กน้อย แม้พระสวามีจะทูลทัดทานพระนางก็หาเชื่อฟังไม่ ก่อนตายนางสนมผู้นั้นได้ผูกอาฆาตไว้ว่า จะขอจองเวรจองกรรมไปทุกภพทุกชาติ หลวงพ่อยังไม่ได้ตอบคำถามของลูกเลยนะเจ้าคะ อาจารย์วัย33ทวงไม่เห็นท่านมองหล่อนด้วยสายตาของพ่อที่มองลูก ลิเก ลิเกจริงๆท่านพระครูรำพึงเมื่อได้ล่วงรู้อีกภพชาติหนึ่งของวัฏจักรชีวิต ลิเกอะไรหรือเจ้าคะ กษัตรีแต่ปางก่อนไม่เข้าใจ ลิเกชีวิตนะสิ ชีวิตของเรานี่มันเหมือนลิเกนะหนูนะ มีพระเอกนางเอกแล้วก็มีตัวโกง บางคนก็เป็นทั้งนางเอกเป็นทั้งตัวโกงในเวลาเดียวกัน อย่างหนูเป็นต้น หลวงพ่อพูดอะไรเจ้าคะลูกไม่เข้าใจ จะเข้าใจได้อย่างไรล่ะในเมื่อหนูยังไม่ได้ปฏิบัติ เมื่ออย่างรู้เหตุผลแล้วว่าเหตุใดหล่อนจึงพูดแทนตัวเองว่าลูกสมภารวัย50เศษก็หายสงสัย สตรีผู้นี้เคยเป็นลูกของท่านมาพบชาติหนึ่งในวัฏจักรชีวิตอันยาวไกลนี้ แม้ว่าท่านจะตัดขาดจากวงจรดังกล่าวได้แล้วหากก็ยังต้องช่วยเหลือเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายที่เขาพากันมาให้ช่วยเป็นการทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับพญายมราชอีกโสดหนึ่งด้วย แต่พ่อยังไม่ได้บอกลูกเลยนี่เจ้าคะ ว่าลูกทำกรรมอะไรไว้เมื่อสมัยเรียนชั้นประถม อดีตกษัตรีเกิดความรู้สึกผูกพัน ถึงกับเรียกท่านว่าพ่อ ท่านพระครูจึงรีบห้ามว่า เรียกหลวงพ่อดีกว่านะ เดี๋ยวใครเขาไม่รู้จะคิดว่าหลวงพ่อไปแอบมีลูกไว้ คนเขายิ่งจ้องจะจับผิดอยู่ด้วย ท่านบอกอาจารย์สาว เจ้าค่ะ แล้วหลวงพ่อไม่ได้เป็นพ่อของต้นหลิวเขาหรือเจ้าคะ ก็ไหนเขาบอกว่าเขาเป็นลูกสาวหลวงพ่อ หลวงพ่อเป็นคนส่งเขาเรียนปริญญาโท เพื่อนๆยังเข้าใจว่าหลวงพ่อมีลูกสาว แสดงว่าเขาโกหกพวกเราอย่างนั้นหรือคะ เขาพูดอย่างนั้นหรือ เจ้าค่ะ เขาไม่ใช่ลูกสาวของหลวงพ่อหรือเจ้าคะ หลวงพ่อบวชตั้งแต่อายุ20แล้วก็ไม่เคยสึกเลย จะไปมีลูกได้อย่างไร แต่เรื่องที่หลวงพ่อส่งเขาเรียนปริญญาโทนั้นเป็นความจริง เพราะเตี่ยกับแม่เขาไม่ยอมให้เรียน แต่ตอนนี้หลวงพ่อไม่ได้ส่งเขาเรียนแล้ว เพราะมีโยมที่เป็นมุสลิมมาช่วยส่งแทน ทำไมหลวงพ่อถึงใจดีส่งเขาเรียน ทั้งที่เขาไม่ได้เป็นลูกของหลวงพ่อเล่าเจ้าคะ เพราะหลวงพ่อเรียนมาน้อย ก็เลยอยากสนับสนุนให้คนอื่นได้เรียนมากๆ ถ้าใครอยากเรียนต่อแล้วไม่มีทุน หลวงพ่อก็จะช่วยส่งเรียน ถ้าหลวงพ่อพอมีเงินส่ง หนูก็เหมือนกัน ต้องเรียนให้เป็นด็อกเตอร์เลยนะ หลวงพ่อจะช่วยส่งลูกเรียนหรือเจ้าคะ หลวงพ่อไม่ต้องส่งหรอก สามีของหนูเขารวยไม่ใช่หรือ นั่นแหละเขาจะเป็นคนส่งเอง หลวงพ่อไม่ต้องช่วยส่ง เอาละ ทีนี้ก็ลองนึกดูซิว่า หนูเคยทำกรรมอะไรไว้ตอนเรียนชั้นประถม ท่านทบทวนคำถามอีกครั้ง ลูกยังนึกไม่ออกเลยเจ้าค่ะ หลวงพ่อกรุณาบอกใบ้ให้ลูกได้ไหมเจ้าคะ จะเอาอย่างนั้นหรือ เอาละ หลวงพ่อจะบอกใบ้ให้ก็ได้ หนูรู้จักปลาบู่ไหม การที่หนูมีอาการท้องอืดท้องเฟ้ออึดอัดแน่นท้อง เพราะทำกรรมไว้กับปลาบู่ อาจารย์สาวพูดขึ้นด้วยเสียงค่อนข้างดังว่า นึกออกแล้วเจ้าค่ะ ลูกทำกรรมไว้กับปลาบู่จริงๆด้วย คือตอนเรียนชั้นประถม ลูกซุกซนมาก บ้านของลูกอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา พอหน้าน้ำ น้ำก็จะท่วมใต้ถุนบ้าน พอหน้าแล้งน้ำลด ลูกปลาบู่ก็จะถูกกักขังอยู่ในแอ่งรอบๆเสาบ้าน ลูกก็จะเป็นหัวโจก ชวนเพื่อนๆและน้องอีก3 คน ช่วยกันจับปลาบู่ขึ้นมา เป็นลูกปลาบู่ที่อยู่ในวัยรุ่น คือหมายความว่าจะเป็นเด็กก็ไม่ใช่ จะเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่เชิง ตัวก็ขนาดเท่าแขนของลูกในตอนนั้น พอจับขึ้นมา ลูกก็ง้างปากมันให้อ้า แล้วเอาดินยัดใส่จนเต็มท้องทุกตัว ปลาบู่ก็ตายพวกเราต้องทำศพให้มัน น้องชายของลูกจะไปหาผ้าขาวม้ามาห่มทำเป็นพระ จากนั้นก็จะทำพิธีสวดศพให้ลูกปลาบู่ พวกเราสนุกสนานกันมาก ไม่ได้รู้เลยว่าเป็นเวรเป็นกรรม พอลูกเรียนชั้นมัธยมก็เลิกเล่นกับปลาบู่ แต่พอเลิกกลับมีอาการท้องอืดแน่นเฟ้อในฤดูแล้ง พอเข้าฤดูฝนอาการก็หายไปเป็นมาตั้งแต่เรียนชั้นมัธยมจนถึงเรียนปริญญาโท ลูกนึกไม่ถึงเลยว่าจะต้องมารับกรรม แต่ทำไมคนอื่นๆเขาถึงไม่ได้รับ ทำไมลูกต้องมารับอยู่คนเดียว ไม่ยุติธรรมเลยนะเจ้าคะ หล่อนคิดว่ากรรมลำเอียง เพราะลูกเป็นหัวโจกจึงต้องรับกรรมก่อนคนอื่น แต่กรรมเรื่องปลาบู่ยังไม่หนักเท่าไร ยังมีกรรมที่หนักหนาสาหัสกว่านี้ ท่านพูดเป็นในๆคงไม่มีแล้วเจ้าค่ะ ลูกทำกรรมกับปลาบู่เท่านั้น กรรมอื่นไม่มีเจ้าค่ะ อาจารย์วัย33ปฏิเสธเสียงหนักแน่น มีสิเป็นกรรมที่ติดตามมาจากอดีตชาติ เอาละขอให้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติกรรมฐานแล้วจะระลึกชาติได้ ต้องให้รู้เองเห็นเองถึงจะเชื่อ คนอื่นบอกยังเชื่อไม่ได้เพราะคนอื่นเขาไม่ได้เป็นเรา เอาละไปเข้าที่พักได้ มีอะไรขาดเหลือก็บอกหลวงพ่อ ท่านบอกพระธิดาในอดีตชาติ อาจารย์ลูกสามกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้งอย่างสวยงามแล้วลุกออกไป บรรดาผู้ที่รอคิวอยู่รู้สึกโล่งใจเพราะสตรีร่างสูงใหญ่ผู้นี้ใช้เวลาสนทนากับท่านพระครูมากกว่าคนอื่นๆทำให้พวกตนต้องรอนานจนรู้สึกหงุดหงิด คืนนั้นหลังจากสอบอารมณ์ให้ผู้ปฏิบัติธรรมเสร็จสิ้นลง ก่อนแยกย้ายกันไปพักผ่อนครูใหญ่คนหนึ่งก็เข้ามากราบเรียนท่านพระครูว่า หลวงพ่อครับ สร้อยคอทองคำหนัก5 บาทพร้อมพระสมเด็จเลี่ยมทองของผมหายไปครับ ผมจะขออนุญาตค้นห้องพักของผู้มาเข้าอบรมได้หรือเปล่าครับ อย่าทำอย่างนั้น ประเดี๋ยวอาตมาจะให้เขาเอามาคืน ครูใหญ่ไม่ต้องไปพูดหรือไปถามใครทั้งสิ้น เดี๋ยวคนขโมยเขาจะรู้ตัว ท่านรู้ว่าคนขโมยคือครูใหญ่ที่พักห้องเดียวกับเขา ถือโอกาสตอนที่เขาเข้าห้องน้ำขโมยไปใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงตน ม้วนกางเกงตัวนั้นใส่กระเป๋าเสื้อผ้าไว้อีกทีหนึ่ง ท่านรู้สึกสลดใจที่คนเป็นครูบาอาจารย์ก็ยังประพฤติชั่ว ขนาดมาทำความดีก็ยังไม่ละความชั่วปล่อยให้โลภะครอบงำจิตใจจนถึงกับล่วงละเมิดศีล ทั้งที่อยู่ในเขตสังฆาวาส แล้วอย่างนี้จะไปสอนนักเรียนให้ดีได้อย่างไร ท่านกำลังคิดว่าจะจับขโมยด้วยวิธีใด พลันสายตาที่มองเพ่งไปข้างหน้าก็สัมผัสกับสตรีในชุดสีดำ มือถือไม้กวาดด้ามยาวยืนมองมายังท่าน หล่อนคงรู้เห็นการกระทำของครูใหญ่คนนั้น จึงตั้งใจมารายงาน เอาละอาตมามีเรื่องสำคัญจะแจ้งให้คณะผู้ปฏิบัติธรรมทราบ ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับไปพักผ่อน ท่านจำเป็นต้องใช้กุศโลบายเพื่อจะจับขโมย ขอแจ้งให้ทราบว่าในบรรดาผู้มาปฏิบัติธรรมคณะนี้ อาตมาเห็นคนหนึ่งกำลังมีเคราะห์ ถ้าใครเห็นผู้หญิงใส่ชุดดำถือไม้กวาดก็ให้รีบมาบอกอาตมาทันที อาตมาจะนั่งรออยู่ตรงนี้ ต้องมาให้อาตมาช่วยสะเดาะเคราะห์ให้ถึงจะหาย บรรดาครูใหญ่พากันใจเสียต่างคิดปลอบใจตัวเองว่า คนที่เคราะห์ร้ายคือคนอื่นหาใช่ตัวเราไม่ เมื่อผู้ปฏิบัติธรรมแยกย้ายกันกลับที่พักแล้วท่านกวักมือเรียกสตรีในชุดดำเข้ามานั่งเบื้องหน้าแล้วสั่งว่า ไปจัดการจับขโมยให้ด้วย รู้ไหมว่าเป็นใคร ทราบเจ้าค่ะ ยังอยู่ในวัดนี้หรือ ไม่เจอกันเสียนานอาตมานึกว่าไปอยู่กับคู่รักแล้ว ท่านหมายถึงบุรุษผู้มากับก้อนหินรูปไข่เมื่อหลายปีก่อน ยังอยู่เจ้าค่ะดิฉันจะไปก็เป็นห่วงหลวงพ่อเลยคอยช่วยดูแลความเรียบร้อย ต่อไปจะมีคนทุศีลมาเข้าวัดอีกมาก ดิฉันจะช่วยเป็นหูเป็นตาให้นะเจ้าคะ พูดพลางกราบ3 ครั้งแล้วหายวับไป หลวงพ่อพูดกับใครน่ะผมไม่เห็นมีใครสักคน นายสมชายซึ่งนั่งรออยู่เบื้องหลังอาสนะถามขึ้น เขานั่งสับประงกอยู่นานเพิ่งมาตาสว่างตอนที่ท่านบอกให้ผู้ปฏิบัติธรรมแยกย้ายกันกลับไปพักผ่อน พูดกับคนที่เขาช่วยดูแลวัด ผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิง ผมไม่เห็นใครสักคนเห็นแต่หลวงพ่อ ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ฉันบอกให้เขาไปช่วยจับขโมย ครูใหญ่ที่พักห้องเดียวกันเกิดขโมยของกันเดี๋ยวเขาจะจับขโมยมาให้ ถ้าเธอไม่เชื่อก็คอยดูแล้วกัน อย่าเพิ่งถาม ครับผมจะคอยดู ว่าแล้วก็นั่งหลับต่อ เมื่อถึงกุฏิที่พักครูบุญชูเดินขึ้นบันไดไปก่อน ไขกุญแจแล้วเปิดประตูเข้าไปในห้อง กำลังเอื้อมมือไปเปิดสวิตช์ไฟ ครูสุทินก็วิ่งพรวดพรวดขึ้นบันไดมา พูดเสียงละล่ำละลักว่า บุญชูไปหาหลวงพ่อกับผมหน่อยไปเดี๋ยวนี้เลย เกิดอะไรขึ้นครูเห็นอะไรหรือ ครูบุญชูถาม ผมเห็นผู้หญิงแต่งชุดสีดำถือไม้กวาดยืนอยู่ข้างบันไดผมกำลังมีเคราะห์ไปหาหลวงพ่อกับผมหน่อย ผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่ไหนหายไปแล้วเธอคงไม่ใช่คนต้องเป็นผีแน่ๆถ้าเป็นคนคงไม่มาดึกๆดื่นๆอย่างนี้ เหลวไหลหน้าผีที่ไหนจะมาหลอกคนที่มาปฏิบัติธรรมครูคิดไปเองหรือเปล่า ผมไม่ได้คิดไปเองได้โปรดเถอะ ไปเป็นเพื่อนผมหน่อยไปเดี๋ยวนี้เลย เขาคิดว่าท่านพระครูจะช่วยสะเดาะเคราะห์ให้ ไปก็ไป แต่ถ้านานผมขออนุญาตกลับก่อนนะ คงไม่นานหรอกแต่เอาเถอะถ้านานครูจะกลับก่อนก็ได้แล้วผมจะขอให้ลูกศิษย์หลวงพ่อมาส่ง เขาหมายถึงนายสมชาย เมื่อครูใหญ่สองคนกลับมาที่หอประชุมอีกครั้ง ท่านพระครูยังนั่งอยู่ที่เดิม โดยมีนายสมชายนั่งหลับสับประงกอยู่เบื้องหลัง หลวงพ่อครับผมมาขอให้หลวงพ่อช่วยสะเดาะเคราะห์ครับ ครูสุทินกราบเรียนด้วยใบหน้าท่าทางที่ยังตระหนกอยู่ ครูใหญ่เห็นผู้หญิงใส่ชุดดำถือไม้กวาดใช่ไหม ครับหลวงพ่อ กรุณาสะเดาะเคราะห์ให้ผมด้วย งั้นก็ให้เพื่อนเขากลับไปพักผ่อนก่อน จะได้ไม่รบกวนเวลาเขา ครูใหญ่ไปพักผ่อนก่อนนะ อาตมาจะทำพิธีสะเดาะเคราะห์คงใช้เวลานานหน่อย ท่านบอกครูบุญชู ครับหลวงพ่อ ครูใหญ่วัย50เศษรับคำแล้วจึงกราบเบญจางคประดิษฐ์3 หน จากนั้นจึงลุกออกไป ท่านพระครูพูดกับครูสุทินว่า เอาของไปคืนเขาเสีย ของอะไรครับ ครูใหญ่วัยใกล้เกษียณถามกลับ สร้อยคอทองคำกับพระเลี่ยมทองที่เอาซ่อนไว้ในกระเป๋ากางเกง อาตมารู้สึกเสียใจที่ครูใหญ่มาทำเรื่องเสียหายในวัดนี้ ในเมื่อตั้งใจมาทำความดีแล้วทำไมถึงมาทำความชั่วล่ะ นี่ก็ใกล้จะเกษียณแล้วไม่ใช่หรือ เกิดเขาเอาเรื่องขึ้นมาก็จะถูกสอบสวนทางวินัย อาจถูกไล่ออกก็ได้ท่านขู่ หลวงพ่อช่วยผมด้วยผมผิดไปแล้วมันอารมณ์ชั่ววูบเองครับผมยอมรับว่าผมเลวมากหลวงพ่อช่วยผมด้วย อย่าให้ถูกสอบสวนอย่าให้ถูกไล่ออกเกิดผมไม่ได้รับบำเหน็จบำนาญลูกเมียผมเดือดร้อนแน่ ลูกผมยังเรียนไม่จบเลยครับ ครูใหญ่วัยใกล้60คร่ำครวญ ที่ยังเรียนไม่จบน่ะลูกของภรรยาคนที่3ต่างหากล่ะ ครูใหญ่มีภรรยา3คน ภรรยาคนแรกกับคนที่2ต้องหาเลี้ยงลูกกันตามลำพังเพราะครูใหญ่มาอยู่แต่กับภรรยาคนที่3ที่ไม่ได้จดทะเบียนกัน ที่ไม่ได้จดเพราะเขายังไม่ได้หย่ากับสามี อาตมาขอพูดตรงๆว่า นอกจากผิดศีลข้ออทินนาทานแล้ว ยังผิดข้อกาเมสุมิจฉาจารอีกด้วย และที่น่ารังเกียจมากกว่านั้นก็คือครูใหญ่เป็นครูบาอาจารย์เมื่อมาทำชั่วเสียเองอย่างนี้แล้วจะไปสอนคนอื่นให้ดีได้อย่างไร อาตมาขอตำหนิต่อหน้าเลยตำหนิมากๆผมผิดไปแล้วครับหลวงพ่อ ผมขอตั้งสัจจะว่าต่อไปนี้ผมจะกลับเนื้อกลับตัวใหม่ จะละชั่วทำดีทำจิตให้ผ่องใสตามคำทรงสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผมทำบาปมามากแล้ว ต่อไปนี้จะขอทำบุญล้างบาป ถึงแม้จะล้างได้ไม่หมดก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย บุญกับบาปล้างกันไม่ได้หรอกครูใหญ่บุญก็ไปตามบุญบาปก็ไปตามบาปเหมือนน้ำกับน้ำมันที่ไม่มีวันจะผสมกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันได้ แต่การที่ตั้งสัจจะว่าจะละชั่วทำดีอาตมาก็ขออนุโมทนา เอาละเสร็จพิธีสะเดาะเคราะห์แล้วกลับไปนี้ก็อาบน้ำอาบท่าให้สบายเนื้อสบายตัว แล้วสวดมนต์ไหว้พระแล้วจึงเข้านอน ตอนเช้ามืดก่อนมาทำวัดเช้าก็ให้เอาสร้อยแขวนไว้ที่เดิมพอเจ้าของเขากลับมาเห็นจะได้ไม่สงสัยว่าครูใหญ่เป็นคนเอาไป เอาละกลับไปพักผ่อนได้แล้ว ครูใหญ่วัยใกล้60กราบปลกปลก3 ครั้งแล้วจึงลุกออกไปยืนรอนายสมชายเพื่อจะขอให้เขาเดินไปส่งยังกุฏิที่พักท่านพระครูลุกขึ้นไปกราบพระพุทธรูปแล้วจึงปลุกนายสมชายซึ่งส่งเสียงกรนครอกครอกอยู่ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ครั้นถูกปลุกก็สะดุ้งแล้วลุกขึ้นไปปิดประตูศาลา จากนั้นจึงเดินตามท่านไป เมื่อถึงกุฏิและท่านพระครูเข้าไปข้างในแล้ว ครูสุทินจึงออกปากขอให้เขาเดินไปส่งยังกุฏิที่พัก